คุณชายจวนแม่ทัพตอนที่32เสนาหงไม่พอใจที่องค์หญิงสามกล้าตำหนิเขา ต่อหน้าบุตรชาย และเหล่านางกำนันไม่คิดจะให้เกียรติเขาเลยยังไง เขาก็เป็นพ่อสามี ใครจะไปคิดว่าหลี่เว่ยจะไปหาเกาหยางและสวมคอหลิงเฉิน เขาไม่คิด เพราะหลี่เว่ยไม่ได้อยู่กับเขา อยู่กับองค์หญิง หากเขารู้คงไม่ปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้น หม่อมฉันขอประทานอภัยพะยะค่ะองค์หญิง ไม่ต้องมาขอโทษ ขอโทษไปก็เปล่าประโยชน์ ตอนนี้ท่าน ช่วยส่งคนมาที่ตำหนักของข้า ตอนนี้ ข้ารู้สึกว่าตัวเองไม่ปลอดภัย ทำไมต้องใช้คนของกระหม่อมในเมื่อองครักษ์ในวังก็มี ข้าไม่ไว้ใจใครทั้งนั้น ข้าไว้ใจท่าน เธอต้องการยอดฝีมือที่เขามีอยู่ รวมถึงทรัพย์สินบางส่วน พอรู้ว่ายังไงฮองเฮาก็ต้องเล่นงานนางแน่ จึงต้องเตรียมตัวให้พร้อม หากไม่ทำตาม นางก็จะบอกฮ่องเต้เรื่องเสบียง ที่จะส่งไปชายแดน เพราะตอนนี้ แทบจะไม่มีเสบียง เพราะเสบียงทั้งหมด ที่ควรส่งไปให้ทัพหน้า มันอยู่ในคลังของโจรเสนาหง เพราะตอนนี้อาจไม่มีแล้วเพราะถูกจำหน่ายออกไปหมด เสนาหง จำใจต้องยอม หลี่เว่ย เดินออกมาส่งเสนาหง ท่านพ่อ องค์หญิงสามร้ายกาจนักข้าเกลียดนางและไม่อยากอยู่ที่นี่ แล้วเจ้าทำอะไรได้หรือ ตอนนี้ข้าเองก็ถูกเล่นงานเหมือนกันยังเอาตัวไม่รอด องค์หญิงสามเป็นเมียเจ้าหากเจ้าควบคุมไม่ได้ แล้วข้าจะเหลืออะไร สงสัยข้าต้องพึ่งฮองเฮา ท่านพ่อคิดจะทำอะไร กำจัดนางน่ะสิ กล้าพูดเรื่องนี้ในตำหนักองค์หญิง ลีเว่ยถึงกับคิดไม่ถึง นี่คงโกรธมาก จนไม่คิด จะปล่อยองค์หญิงไว้ ข้าลงไปละ เจ้าอยู่ที่นี่ ก็ระวังตัวไว้ด้วย อีกไม่นาน ข้าจะทำให้เจ้า มีอิสระดังเดิม ครับท่านพ่อ ข้าจะรอ เสนาหงไปพบฮองเฮา เพื่อให้นางช่วยเรื่องเสบียง ถึงฮองเฮาจะไม่ได้มาจากตระกูลที่มีชื่อเสียงและมีอำนาจ แต่ก็ถือว่า เป็นตระกูลใหญ่ ที่ร่ำรวยมีที่ดินมากมาย และคอยผลิตเสบียงให้กับราชสำนัก เพราะแบบนี้นางจึงถูกเลือกให้เป็นฮองเฮา ถ้าข้าช่วยท่านข้าจะได้อะไร ท่านใจกล้ามาก ที่กล้ามาพูดกับข้าตรงๆแบบนี้ หากฮ่องเต้รู้เข้า เห็นทีว่า หัวของท่านคงไม่ได้อยู่บนบ่ากระมัง หม่อมฉันเชื่อว่าฮองเฮา จะไม่ทรงบอกเรื่องนี้กับฮ่องเต้ ถ้าข้าช่วยท่านแล้วข้าจะได้อะไรตอบแทน ตระกูลของหม่อมฉันจะคอยสนับสนุนฮองเฮาในทุกๆเรื่องพะยะค่ะ ฮองเฮาจะได้ไม่ต้องไปหวังพึ่งสนมเอก กับเสนาหารไงพะยะค่ะ แล้วข้าจะไว้ใจเจ้าได้อย่างไร ไว้ใจได้สิพะยะค่ะ หากฮองเฮาไม่เชื่อหม่อมฉัน จะพิสูจน์หม่อมฉันก็ได้ ดีเลย ถ้าอย่างนั้น ข้าจะพิสูจน์ท่าน ฮองเฮาให้เสนาหงดื่มยาพิษ เพื่อนางจะได้ควบคุมเขาในทุกๆเดือนพิษจะกำเริบ เสนาหงต้องมาเอายาถอนพิษ ทำไมเช่นนั้น ร่างกายจะค่อยๆเปื่อยเน่าทั้งๆที่ยังไม่ตาย และค่อยๆตายไปในที่สุด จนกว่านางจะไว้ใจและให้ยาถอนพิษ ทั้งหมดกับเขา ลิงส่วนที่แอบฟังได้ยินเรื่องทั้งหมดก็รู้สึก ไม่ไว้ใจฮองเฮา เขาหนีออกจากตำหนัก ทั้งๆที่รู้ว่าไม่ปลอดภัย แต่ก็อยู่ที่นี่ไม่ได้เพราะตอนนี้ฮองเฮาเป็นพวกเดียวกับเสนาหง ทางง่ายเป่าที่เข้าวังมากับกวนตู เขากำลังรอกวนตูที่เข้าเฝ้าฮองเต้ ตอนนี้ต้องช่วยห้าวส่วนให้ได้ก่อน พอตนกูออกมาเห็นหน้าของตนกูแล้วก็รู้ได้ทันทีว่า ไม่น่าจะช่วยห้าวส่วนได้ ตนกูสายหน้าช้าๆแทนคำตอบ นอกจากจะช่วยห้าวส่วนไม่ได้เขายังถูกตำหนิ ไม่ถูกลงโทษด้วยก็นับว่าดีแล้ว แต่จะมีอีกคนที่พอจะช่วยห้าวส่วนได้ ก็คือเกาหยางพ่อของเขา แต่เกาหยางถูกโบยจนได้รับบาดเจ็บไม่อาจเดินเหินไปไหนได้ อาจจะต้องพักรักษาอยู่แรมเดือน ไม่มีหวังเลย เราต้องกลับไปตั้งหลักก่อน ไอ้เปาไปยักหน้าทั้งคู่หลังออกจากวังไอ้เปาก็ไปพักที่โรงเตี๊ยม ถึงแม้กวนตูจะพยายามให้ไอ้เปาไปพักที่จวนแม่ทัพ แต่ไอ้เปาก็ปฏิเสธที่จะไม่ไป เพราะไม่ชอบเกาหยาง รวมถึงเจอี ถึงแม้นางจะแต่งออกไปจากจวนแล้วก็ตาม ทางหลิงเฉินก็ปลอมตัวเป็นขันทีคิดจะมาช่วยห้าวส่วน แต่ว่าไม่คิด ว่าตอนที่มาช่วยห้าวส่วนนั้นจะมีมือสังหาร กำลังทำร้ายห้าวส่วนหลิงเฉินเข้ามาช่วย ก็ถูกซัดด้วยฝ่ามือจนร่างกระเด็นไป ห้าวส่วนมารับได้ทัน เดิมที่เขาคิดจะจัดการคนร้ายแต่ไม่คิดจะหนี แต่เมื่อเห็นหลิงเฉิน ถ้าไม่หนีก็คงไม่ได้แล้วพ่อกลัวหลิงเฉินจะเป็นอันตราย ห้าวส่วน ท่านเป็นอะไรหรือไม่ ข้าควรถามเจ้าต่างหาก ข้าบอกเจ้าแล้วใช่ไหม ว่าอย่ามาที่นี่อีก ข้าไม่มาไม่ได้ งั้นอยู่ข้างหลังข้าไว้ เราจะออกไปจากที่นี่ด้วยกัน 4 ต่อ 1จะหนีไปไหนรอดเหลียงเฉินมองมือสังหารแต่ละคน ทุกคน ล้วนแล้วแต่มีฝีมือ เพราะผู้คุมจำนวนไม่น้อยถูกสังหารจนหมดเหลียงเฉินไม่คิดว่าห้าวส่วนจะสู้ได้ แต่ห้าวส่วนก็จัดการมือสังหารได้จนหมด ห้าวส่วนมองร่างเล็ก ที่ควรยืนอยู่ข้างหลังเขา กลับไปยืนอยู่ตรงทางออก พร้อมที่จะหนี ซึ่งมันไกลจากเขามากหลิงเฉิน มาเร็วๆเข้า เรียบร้อยแล้วก็ไปกัน ดูเจ้าเป็นห่วงข้ามากเหลือเกินนะ ข้ารู้สึกไม่ปลอดภัยไม่อยู่ข้างหลังท่าน ข้าเลยมาตั้งหลักตรงนี้ ทำได้ดี ทั้งคู่หนีออกมาเป็นเวลาเดียวกับที่สนมเอกถูกลอบทำร้ายเธอได้รับบาดเจ็บสาหัส ฮ่องเต้ สั่งไล่ล่ามือสังหาร ไม่ว่าจะยังไงก็ต้องจับมือสังหารมาให้ได้ เพราะเป็นสนมเอกเป็นที่รัก ทำให้ฮ่องเต้ประกาศ ว่าผู้ใดที่เกี่ยวข้องกับการลอบสังหารสนมเอกครั้งนี้ มีโทษสถานเดียวคือตาย ทุกคนพุ่งเป้าไปที่องค์หญิงสาม ทำให้เธอถึงกับร้อนใจนัก เวลานี้ เธอไม่กล้าแม้แต่จะเข้าเฝ้าฮ่องเต้ หลี่เว่ยข้าจะทำยังไงดี ท่านพ่อคงคิดว่าข้าส่งมือสังหาร นางมารนั่น ใจเย็นนะพะยะค่ะ ถ้าองค์หญิงสามไม่ได้เป็นผู้กระทำ แม้แต่ฮ่องเต้ก็เอาผิดไม่ได้ เจ้าคิดว่าท่านพ่อจะเชื่อหรือว่าข้าไม่ได้เป็นคนทำ เจ้าช่วยข้าคิดหน่อย ข้ากลัว เป็นครั้งแรกที่หลี่เว่ย เห็นองค์หญิงสามกลัว ทำให้เขา ต้องกอดปลอบใจเธอ มันเป็นการฝืนใจอย่างมาก ยามนี้หลี่เว่ย ไม่อยากแม้แต่อยู่ใกล้องค์หญิงสาม ใจเย็นเถอะพะยะค่ะ ยังไงองค์หญิง ก็เป็นลูก ต่อให้จะเข้าใจผิดยังไง ก็ทรงไม่ทำอะไรองค์หญิงแน่พะยะค่ะ ข้าอยากรู้นักว่าใครเป็นผู้กระทำเรื่องนี้ หรือว่าจะเป็น เสนาหาร เสนาหาร จะทำร้ายลูกสาวตัวเองเป็นไปไม่ได้พะยะค่ะ ทำไมจะเป็นไปไม่ได้ อาจเป็นแผนของมัน เจ้าว่าไหม ถ้าไม่ใช่มันแล้วข้าก็คิดไม่ออกว่าจะเป็นใคร องค์หญิง ใจเย็นนะพะยะค่ะ ยิ่งองค์หญิงร้อนรน ก็ยิ่งทำให้ฮ่องเต้เข้าใจว่าเป็นองค์หญิง นางเชื่อหลี่เว่ย ตอนนี้มีเพียงหลี่เว่ย ที่พอจะเข้าใจและเชื่อใจนาง ในขณะที่ห้าวซวน หลบซ่อนตัวเพื่อดูสถานการณ์อยู่บริเวณตำหนักสนมเอก พอรู้ว่าเกิดเรื่องร้ายกับพี่สาว ห้าวซวนก็ทับทนไม่ไหว ใจเย็นนะ สนมเอกคงไม่เป็นอะไรหรอก มีทั้งฮ่องเต้ฮองเฮา หมอหลวง แต่ข้ากับเจ้าต้องไปจากที่นี่ แต่ เชื่อข้าเถอะนะ หากอยู่ต่อแล้วถูกจับได้ก็จะกลายเป็นเป้านิ่งให้ถูกทำร้าย สู้หนีออกไปและคิดหาวิธี แล้วกลับมาแก้ข้อกล่าวหา ฮาวส่วนพาหลิงเฉินหนีกลับมาที่จวนเสนา เข้าทางด้านหลัง หลิงเฉิน ถึงกับมองหน้าฮาวซวน ทำไมพาข้ามาที่นี่ หากมีผู้ใดรู้ ไม่เคยได้ยินหรอ ว่าที่ที่อันตรายที่สุด ก็คือที่ที่ปลอดภัยที่สุด อ๋อ ข้าเข้าใจแล้ว ท่านกำลังหมายความว่า คงไม่มีใครคิดไม่ถึงว่าเราจะกล้ามาหลบซ่อนที่นี่ ถูกต้องแล้ว ห้าวซวนพาหลิงเฉินไปที่เรือนไม้ เรือนที่เคยพาหลิงเฉินมาขัง หลิงเฉินถึงกับยิ้ม แหม พามาที่นี่ด้วย ท่านคิดจะทำอะไรกับข้ากันแน่ เวลานี้ ยังคิดเรื่องพันนั้นอีกเหรอหลิงเฉิน ข้าเปล่าซะหน่อย เพียงแต่ว่า ข้ากับท่านอยู่ที่นี่ก็เกือบที่จะมีอะไรกันหลายครั้ง ก็มันอดคิดไม่ได้นี่ เจ้าอยู่นี่ เดี๋ยวข้าจะไปดูเทียนอ้ายซะหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวข้าไปด้วย เจ้าอยู่นี่แหละ ข้าไปไม่นานหรอก เมื่อห้าวส่วนเจอเทียนอ้าย เทียนอ้ายก็ตกใจมาก ยิ่งกว่าเห็นผีซะอีกแต่โดนห้าวส่วน บอกศีรษะไปทีหนึ่งก็หายงงเลย คุณชายข้าเจ็บนะ รีบไปเตรียมอาหาร เสื้อผ้ามาให้ข้ากับหลิงเฉิน นี่ท่านนอกจากหนีออกมาจากที่คุมขังแล้ว ท่านยังช่วยหลิงเฉินออกมาได้ด้วย คุณชายของข้า ช่างยอดเยี่ยมยิ่งนัก เทียนายพูดพร้อมกับ ยกนิ้วโป้ให้ผู้เป็นเจ้านาย พูดมากรีบไปจัดการที่ข้าสั่ง อ๋อ แล้วอย่าลืมบอกท่านพ่อข้าด้วย ครับคุณชาย เทียนายไปรายงานเรื่องนี้ กับเสนาหารให้รู้ก่อน ก่อนที่จะไปจัดเตรียมอาหารและเสื้อผ้า มาให้กับผู้เป็นเจ้านาย เรื่องนี้ห้าวส่วนยังนับยังหนาว่าห้ามบอกใครเด็ดขาด ทำให้เทียนายลำบากใจ พอกวนตูก็เป็นห่วงหลิงเฉิน หากเขารู้แล้วก็จะได้สบายใจ แต่ผู้เป็นนายห้ามขนาดนี้ ก็ต้องเชื่อผู้เป็นนาย ฮาวส่วนมองหลิงเฉิน ที่ทานอาหาร เหมือนหิวโหยสเต็มประดา กินเอากินเอา โดยไม่พูดไม่จา ค่อยๆกินก็ได้ ก็มื้อนี้เป็นมื้อที่อร่อยที่สุดของข้า ไม่มีมื้อไหนเลย ที่ข้าสบายใจเท่านี้ หลายวันมานี่ข้าลำบากมากรู้ไหม พ่อไหนจะถูกลีเว่ยปั้ม องค์หญิงต้องจะทำร้าย แล้วยังเจอฮองเฮา คนที่เชื่อใจไม่ได้อีก ลิงเฉินไม่ลืมที่จะเตือนห้าวส่วนเรื่องฮองเฮา พอได้ยินกับหูเองว่านางทำข้อตกลงกับเสนาหง ไม่ว่าอย่างไงท่านต้องเชื่อข้ารู้ไหมห้าวส่วน ข้าเชื่อเจ้าทุกอย่างนั่นแหละ น่าแปลกที่ฮองเฮาช่วยเจ้า นั่นสิ แต่ว่ามีน่าแปลกกว่านั้นอีกนะ อะไรเหรอ ก็เจ้ากง พ่อบ้านของข้า อยู่กับฮองเฮา ข้าไม่เข้าใจเลย ว่าเจ้ากงมีความสัมพันธ์ไงกันแน่กับฮองเฮา หรือว่าทำงานให้กับฮองเฮา ข้าไม่เชื่อหรอกว่าเจ้ากงจะเป็นคนไม่ดี เพราะตอนที่เขาอยู่ที่จวน ก็มีแต่เขาที่คอยปกป้องข้ามากกว่าพ่อของข้าซะอีกหลิงเฉิน ยังไงข้าก็อยากให้ท่านระวังไว้ เข้าใจแล้ว หรือเจ้ากงจะเป็นบุรุษ